เนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีย่ำขอนสีแจงเด้อพี่น้อง มา
ตัวนี้หอยทากบ่กิน
เนียน ย่ำขอนสีแจงค่ะ
อืม
สวัสดีกะเฮ็ดปวกแดงค่ะเห็ดปวกไฟ ดอกเล็กแห่งมัน
ครับสวัสดีครับ มา
สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซีเก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ
แมนครับ
มาพี่น้อง เข้าสู่โหมดการหาเห็ดคือเก่าละค่ะ
อดบ่ได้พี่น้อง
เข้ามาเลยกับมาละล่ะนี่
สองดอกสามดอกครับ
สองดอกสามดอก
ใส่ไฟซองแน่เด้อพี่น้อง
บใส่ไฟสองสีหูติ
แมน เงียง กลางค่ำกลางคืนเนาะ
สวัสดี เอฟ ซี เด้อค่ะ อุ้ยนี่นี่กำลังโผล่
อุ้ย กำลังโผล่เลยอะ ใต้ดินก็มี
ใต้ดินก็มีแม่
อืม
โอ้ยสอง เนี่ย ดึงแห้งพูดบ่
ดึงเลย
โอ้มันค่าหักใหม่
น้องอีกสี่ครับ
ของเราน้อยเนาะ
เมียนมองละน้อยครับอุ้ยแต่ขาดิ
สะสม
สุดยอดครับ
โอ้ยเขาบ่เห็นดอกนี้เด้อบ่
อืม
นี่
มาอีกสองเถอะพี่ นี่ครับสอง สองดอก เดี๋ยวเก็บหลายมือเนาะสามสี่มือแล้วพี่น้องเห็ดปวก
สองมือ
นะ
อืม
เงียนบ่
อืมน้องขอของใหญ่ค่ะ
โอ้ย เห็ดปวกตาบพี่น้อง
ของของใหญ่ของใหญ่
ไง โอ้ย
อือ นี่
ไงๆเลยครับนี่
สวยจิกจิกจิก
นี่ครับปวกจิก
โอ้งาม
นี่ครับ งามเลยเอ้า
เดี๋ยวก่อน อันนี้ใส่ถุงมือ <laughs> ปึ๊บ
บ้านครับตัวนี้
บ้านแต่งามได้นี่
แมนฝนบตกครับพี่น้อง
บ้านแข็ง
ฝนหยุดไปมือหนึ่งเนาะ
เมียน หยุดหมู่บ้าน
เนี่ยมาพี่พี่น้อง เก็บทางนี้
เอาไปทั้งไอ้
เออ
โอ้ย แม่งอันนี้หอยอยู่ในตาเลย
นี่ยังอ่ะ
นี่นี่นี่
ยังมุมนะ
เอ้ย แหน่งเอียง สะสมไปทีละน้อยค่ะ สี่ห้าดอกเดี๋ยวเรากลับมา
แม่น
ไป
มาพี่มาพี่
โอ้ดอกดีอยู่
ตัวนั้นแม่ปลูแม่ปลู
ดอกโป วิบวับแน่ก็จะว่าได้ค่ะพี่น้อง ปลานี่มันหกค่ะคันลงมาทั้งแหล่งก็คือสิเลี้ยวบ่เห็นดอกเห็ด
แม่น ดึงได้เลยมั้ง
โอ้มันสิได้
นั่น
เห็นบ่ขาขาด
ว่าดอกมันบานดึงได้อยู่ดอก ทางต้นไม้
อืมตัวนี้ขึ้นบ่ได้แต่สิได้เนาะล่ะ
เปื่อย
บ่เปื่อยเด้อ
<laughs> บ่
อืม
อ่ะ
ดอกโฟดอกโฟ
พี่ งามๆเลยตัวนั้น งามๆยังไงครับบ้านๆเลยตัวนี้
ปึ๊บ นี่
อืม
มาเบิ่งตัวนี้
เฮ้ย นี่หมู่หนึ่งเด้อพี่น้อง นี่
ปกตาค่ะ อุ้ย
<laughs>
<laughs> ต่างรักบอกยางไก่
นั่นขาสั่นพี่น้อง
นี่
มา
<laughs> มาหนึ่งดอก <laughs> เรื่อยๆค่ะพี่น้องดอกสองดอก
มองละดอกครับ เนี่ย
ขอให้มีเรื่อยๆนี่ขายาวเด้อ
โอ้ยแล้วพี่น้องหมู่นี้
ของเถเลยตัวนี้
งามครับ กำลังจูมพี่น้องขึ้น ไป ต่อต่อต่อ เห็นไหม เอา จิ้มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อืมดีนะใส่ถุงมือ
มาใหม่
ให้ด้วยพี่น้องข้าหักใหม่ค่ะ อืม
อืมเสียบเลยดูรุดง่าย ดึง ปึ๊บ
เบาได้เบา
นี่
อืม
โอ้ย
งามเลย
อีกสองครับ
ตัวนี้กำลังโผล่ เนี่ยกันเขาแล้วพี่น้องมันอยู่ในภูมิ
อยู่ในพุ่มพี่น้องในเครือ
กะสิ นี่อย่างอย่างแน่อยู่ดอกค่ะ
มือกล่องนี่ข้อหักเลย
อืม
เข้าได้แต่กล่อง
เก่งไว้ อืม
นี่ เอา ได้ได้ซ้ำนี่ละแขนสุดละสุดแขนละอือ
นะ
อุ้ย ลำบากในเด้อพี่น้องเห็นเห็นเห็น
เห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวเด้อ ดุดยากอย่างยากเลยนี่ ไปก็สิแวบไปแวบมาได้เด้อค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ
เป็นยัง หมดขั้นกับไร
โอ้นี่อันหนึ่งสี่พุ่น
นะ ซีพุ่นนะ
อืม
กำลังขึ้น
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
หัก หักหลุดด้วยเสียดายเนาะ มันก็บ่ยาวปานใดดอกแล้วว่ะ
นี่ดอกนึง เลย
นี่แตกๆแม่นบ่นี่
บ่ ไอ้เฮ็ด เอาไปก็มาพออีกดอกนึงพี่น้อง จุ่มนึง อืม งามพี่น้อง หมู่หมู่ใดนี่หมู่สองหรือหมู่สาม
หมู่ที่สาม
โอเคครับ นี่
นี่พี่น้องพออีกแล้วค่ะ
พออีกแล้วครับ มีเจ้าดอกซี่บ่
สี่ ยายเราบ่เห็น <laughs> ยายเราบ่เห็น โอ้ นี่งามๆ กำลังออกนี่นี่นี่
อืม
โอ้ยขันแม่นห้องมือเขาสิจำมองได้บ่นี่
อุ้ย จำได้นี่อยู่ ทางอยู่ข้างหลัง
นะ
อืมทางเขาขึ้นมา
กำลังโผล่แหม
มันเลี้ยงพอดีเนาะ
แมน
ดิ แม่น
นี่อันนี้อยู่ใต้ดินเลยนี่ นี่ มัน มันมันกำลังฝนเศร้าตกก็เลยสิโผล่เลยพี่น้อง อือ
สี่ดอกห้าดอก
ห้าดอก
เนาะนี่ กำลังขึ้นใหม่
มันกำลังขึ้นแหม
รูปเอ้า
โอ้ยมันมันพี่น้อง
อืม
ลูบเอ้า
อืม งัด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 
เฮ้ยงามงาม กำลังแต่ฟูเนาะ
นี่ก็เก้าดินเอาจังพอนี่
ลูบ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 เบื้องหัวมัน
นี่
อีบ อืม ไม่ไก่
นี่นี่นี่ กำลังขึ้น
กำลังสิโพ มืออื่น
อุ้ยมือเลี้ยงนี่ตี
มือแรงโอ้ย
<laughs>
ไปทางพุ่น
มา พี่พี่
อย่าเหยียบมาหายเด้อ
นี่
ก็จีเห็นอยู่เว้ย
มามา นี่
นี่หนึ่งจูมค่ะ
มึงโทรศัพท์เป็นจะได้เหรอ
มันเป็นสีจะได มันสะท้อนกับอันนี้ดิ
สะท้อนไฟ
โอเคเดี๋ยวแล้ว
จะสอนไฟโต
อุ้ย ตกใจหมด
เอาไฟ
นี่หัวหนึ่งนี่
เออ
นี่มันกำลังโผล่ขึ้นมาอีกนี่
อุ้ยนี่
เห็นบ่เอาดอกนั้นโผล่โผล่ดอกนี่ไปนี่ อีเบิ่งขา
ไงไง อุ้ยนี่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 
อุ้ย
อุ้ยนี่
อุ้ย
โผ
<laughs>
มีแต่อยู่ใต้ดินเลย
ฮะ เอาหมูเห็นหมูอีก นี่
อุ้ย มาพี่มาพี่ เอา
ดอกงามๆค่ะ เดี๋ยวดูเขาหัวมันก่อน
นี่ละ
นี่
งัดมันเสียบขึ้นมาสั่นเลยมันเอาไง
อืม นี่พี่น้องงามๆเลย
นี่ นี่
เบิ้ง รูปเบิ้งห้อยเก่าเขา
นี่ดอกเดียว
รูปเบิ้งห้อยเขาเก่า
นะ <laughs> อุ้ยอุ้ย
นะ อื มอุ้ยขาอ้วนแท้แต่ไปขาบ่เหงา
จะได้มีดอกเดียวพี่น้อง แม่นบ่
มันโมแมนเลยเอ้ย
นะ
เจ้าคือตัวข่อยได้ปานนี้
อุ้ยแต่มัน มันคือเนาะโอ้
โอ้ยบักคิดค่ะ
ย โอเคครับ
เอ้ย
แจ้งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ก็สว่างแล้วถ้าเบิ่งสิพออีกบ่
เห็นดอกนึง
เฮากับพอหมูกำลังโพเนาะ
อืมอุ้ย
สิเลี้ยวเห็นบ่เนาะ
ขาเกี่ยวเลยพี่น้อง
อืมค่ะ
นั่งลูบหยังเฮ้ย ฮะ นั่งลูบหยัง เฮ้ยอุ้ยเคลียร์มึงเคลียร์มึงเคลียร์มึงเคลียร์อุ้ย
นี่นี่นี่กำลังโพกันนี่
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยพี่น้องหมู่หนึ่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 งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
น
เฮ้ย
ี่
นี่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 โอ้ยพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก โอ้ย
นี่งามเลย
นี่พี่น้องพ่ออีกแล้วหมู่หนึ่ง
มาใกล้ๆลูก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ยพี่น้อง พาด อุ้ย
งาม
งามเลยมึงมึง
เลย
เอาเลย เอาไง
เอาหยังขึ้นอีกเว้ย
นี่ไงไงไง
นั่นละ
โอ้ยพี่น้อง นี่งามเลย ขึ้นบ่เธอเดียว
บ่แน่ใจ
อึบอึบ อึบ
มันเป็นดินทรายเนาะ
อุ้ย ดอกนี่พี่น้องอุ้ยเออนั่น
เออเอออุ้ยเห็ดหางหักจ่อย
นั่นหักจอย
โอ้ย
อุ้ยเอาไว้เป็นหยังเป็นหยัง สำไดเอาสำนั่นพี่น้อง
อืม
อุ้ย
อื นี่เห็นบ่
โอ้ยมันแล้วมันสอดจีแจ้งพี่น้อง
มันสอดจิแจงมันแจงแล้ว
โอ้มันแจ้งแล้วพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> พอสุพิสันโอ้ยนี่
นี่งามๆครับไป
เบ้ยมาโต
ต่อเลยต่อเลย อืม
เขาเก่าไว้นี่ เก่าหาหมอนบ่เห็น
เอาเอา งัดเลย อืมเสียบ เสียบ อืม เอา โอ้ยเจ๋งมากกับมัน มันหมูนึงแหละครับ หมูนี่มีจักดอกเจ็ดแปดดอกปะ อืม
นี่ อืม ดินทรายกันขามันก็บ่ค่อยเกาะขี้ดินปานใดเนาะ
แม่น
มันหูดออกได้เลย นี่
มันครับ
สาม
ฮะคุณฮิก
ติดติด อย่าไปไกลๆเบิ่ง
งัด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  งัดพี่น้องงัดงัดงัดเอาเลย
อืมแต่สาวก็นี่กล้าโผล่เลยบ่
อื
บ่สวีทเถอะมือหนึ่งเป็นแบน
ม เอา หาในกันกับมันไผมันมันเนาะพี่น้อง
<laughs> มันมันค่ะ นี่
อืม
ตัวนี้คือขาสั่นโอ้แต่แต่ดอก
เห็ดปวกสาพี่พี่น้อง อุ้ยดอกใหญ่ๆเลยครับ
ยางคือว่าเขาสวยสิพอ
เงียน
มาขึ้นสอดแจงได้ตัวละสิบดอกแปดดอก
โอ้ โอ้ยขาพี่น้อง
ขายาวบ่
เมื่อคืนได้ได้ขาเตี่ยเนาะ
อืมบ่ยาวปานใด
โอ้ เฮ้ย นี่ยัง ฮะ ฮะ เฮ้ย หุ้ยอีกแล้วนะ ฮะ ไม่อยู่ไกลไกลหนทาง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อุ้ยหมูนี่ครับ โอ้ยยายายา อุ้ยเดี๋ยวพี่น้องอุ้
เห็นบ่
ยเห็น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  ทางบ่ได้เด้อพี่น้อง ไกลทางเคลียร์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  เอาเสียบเสียบ ว้าวว้าว
เห็นยังเห็นยัง
ว้าว
มายังมาไกลๆ
เออ ว้าวนั่นเอ้า โอ้ย ว้าวมาเด้อคน
ง่ายเนี่ยดินทรายมัน
อืม
เอาง่าย
บ่ได้เต้นเลยพี่น้องอยู่ไกลทางโพด
บ่บ่บ่เต้นแห้งบ่ได้
ลีลาลีลาบ่ได้พี่น้องลีลาบ่ได้เฮ้ยเอาดอกนี้ก่อน นี่ อุ้ย
อืม ขาดเนาะ
อืม เอา ไงเลยไงเลย จับเห็นได้หรอ
เดี๋ยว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  เอ๊ะเบิ่งได้ไหม
เร็ว ย่างมาแล้ว
ฮะ
ย่างมาแล้ว อุ้ย ลีลาอยู่นั่นเลยอุ้ย
อุ้ย ตกกันเนาะ
อุ้ย เอ้า
ตาย ตายซื่อๆ
อุ้ย มัวแต่เกาดิ้นลิ้นก็ ย่างออกมาจากป่าแล้วพุ่น หักได้
ตกผ้า
เฮ้ย
โอ้ย
หาดอกพี่น้อง
เฮียเฮีย
เฮ้ย
ให้เขาเอาเฮ็ดซะนะเถอะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้ยยุ่ง
ตายเผาก็เผาเผาที่สิลมผูกเลย
เออเอาตัวพุ่นก่อน
ให้มันคือเอาบ่ถือ คือเผามันคือบ่ถือไหม
เอ้ย เอาเออดึงเอาเลย
ดึงเลยจังได๋มันดึงบ่ได้
ดึงน้ำเก้ากล้วยน้ำ กล้วยคือเนาะ เออเดี๋ยว
อือคือหยังล่ะ สิมาเว้าม่วน อืม
มามามา เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นละ นี่นี่นี่เปิดออกเปิดออก
เฮ็ดหยัง บ่เป็นหยัง
เปิดออกเปิดออกนี่ นี่นี่นี่ โอ้ย
เมื่อซ้ำนี่นะ
เออเดี๋ยวซ้ำนี่เมื่อแล้ว
หมดหมดแล้วมันบ่
จิเมื่อแล้ว นั่นได้ยินเสียงคนมาแล้ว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 
เอาจ้ะ คือเลงกว่าจังสี่อุ้ย นี่นี่นี่
อืม อืม
อุ้ยขาเทนบัวบอกแล้วว่าอย่าฝ่าว
เล่าขึ้นไหนคน คุยกันมาอยู่อุ้ย
อุ้ยนั่นลวงหลอกเมื่อเห็ดข่อย
นั่น
อุ้ย นี่งามๆค่ะ
ไปกลับพี่น้อง แจ้งแดดออกมาแล้วก็กลับแล้วครับพี่น้อง
มันๆค่ะ
อุ้ย
ที่เรียกว่าแต่สิบ่มันยังคือว่า
เฮ้ย
สอดแจงปัด
ปาด ไม่จะได้จังหมานเถอะมันนี่เฮ้
บ่ให้มานำเด้อ
เฮ้
นี่
อุ้ยผม
ดอกตู้มเขาก็ได้หลายอยู่ค่ะได้มอง
บ่ได้บ่ได้เข้าป่าจังมือสองมือนะ
มองละน้อยอืมมองละน้อยแต่ว่าดอกงี้งี้งองงซอกกนิกาบ่ได้ทายด้วยค่ะข้างล่าง
เอาไว้ข้างล่างครับ
มันมันเป็นแมงกัดแน่อันนี้กัดแน่บางทีก็อยู่ห่างกันกับบ่ได้อื่นบ่าวชีวิตเนาะค่ะเพราะว่าป่านี่
อืม มันออกห่าง
เสียงดังไม่ได้
แน่ แมน
<laughs> นอกจากว่ามองได้สิงามอีหลีอย่างสิให้ไปทายพี่น้องมันมาจิ๊กเจ้าจิ๊กจิ๊ก
นี่นี่
มาแล้ว
อืม
ความหมานกลับมาแล้วขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจสาวกานิกากับบ่าวสวีทน้ำเนเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำเด้อค่ะเพื่อสิบ่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของสาวกานิกาค่ะ ไปละค่ะมันมัน
บ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ